นี่คืออะไรครับ นี่คือหยาดเหงื่อที่ไหลลงบนผืนดิน นี่คือนิ้วมือที่กำลังพิมพ์คีย์บอร์ดจนเจ็บปวดชาในความมืดของกลางคืน นี่คือแผ่นหลังที่กำลังก้มเก็บเกี่ยวผลผลิตท่ามกลางแดดจ้าๆ นี่คือการอดทนที่ต้องฝ่าการจราจรที่ติดขัดเพื่อส่งอาหารให้ทันเวลา นี่คือแรงงาน คือเวลา และคือชีวิตมนุษย์ในโลกยุคใหม่ที่เราอาศัยอยู่ แรงงาน เวลา และชีวิตเหล่านี้ ถูกแปลสภาพ ถูกย่อส่วนให้กลายเป็นสิ่งที่เราทุกคนคุ้นเคย เราเรียกมันว่าเงิน มันคือตัวเลขในบัญชีธนาคาร เราทุกคนทำงานหนักเพื่อรอคอยตัวเลขก้อนนี้ แต่เคยมีใครรู้สึกเหมือนกันไหมครับ ความรู้สึกอึดอัดเมื่อเราจ้องมองหน้าจอสมาร์ทโฟน กด refresh แล้วก็กด refresh อีกครั้งหนึ่ง แต่ยอดเงินก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เคยมีใครสงสัยไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในช่องว่างแห่งเวลา ช่องว่างที่คั่นอยู่ระหว่างวินาทีที่คนจ่ายกดโอนเงินให้คุณ กับวินาทีที่เงินก้อนนั้นปรากฏขึ้นในบัญชีของคุณจริงๆ ช่องว่างนี้นะครับ มันอาจจะเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจจะ1วัน 2 วัน หรืออาจจะนานกว่านั้น ถ้ามันโชคร้ายพอที่จะไปตรงกับเส้นสีแดงบนปฏิทินที่เรียกว่าวันหยุดราชการ แล้วก็ติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกทีหนึ่ง เมื่อเราถามครับ เมื่อเรากระวนกระวาย ระบบก็จะมีคำตอบสำเร็จรูปให้กับเราเสมอ
กำลังประมวลผลค่ะ ต้องรอรอบเคลียริ่งนะคะ มันเป็นกฎที่แบบว่าต้องรอการตรวจสอบเพื่อป้องกันการฟอกเงินน่ะ อ๋อ เมื่อวานนี้วันหยุดค่ะ วันนี้ก็เลยต้องรอรอบเช็คอีกต่อหนึ่งค่ะ ต้องรอวันทำการวันหน้านะคะ
เราถูกบอกให้รอครับ เราถูกบอกว่ามันเป็นขั้นตอน เราถูกบอกว่ามันเป็นความปลอดภัย เราพยักหน้าและเราก็รอต่อไป เพราะเราถูกทำให้เชื่อว่านี่คือเรื่องปกติ แต่คำถามที่ระบบไม่เคยตอบเราตรงๆเลยก็คือ ในขณะที่เรากำลังรอ เงินของเรามันไปอยู่ที่ไหน มันไม่ได้หายไป และมันก็ไม่ได้นอนนิ่งๆอยู่ในท่อส่งเงินดิจิทัลเพื่อรอให้พนักงานธนาคารมาเปิดดูในเช้าวันจันทร์ ไม่เลยครับ ความจริงก็คือมันกำลังถูกนำไปใช้งาน ในโลกการเงินนะครับเขามีชื่อเรียกช่องว่างแห่งเวลานี้เขาเรียกเงินที่ค้างอยู่ในระบบนี้ว่า Float หรือเงินลอย Float นะครับคือเงินที่ออกจากบัญชีผู้ส่งแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าสู่บัญชีผู้รับมันคือเงินของเราที่ลอยค้างอยู่ในบัญชีพักรอของสถาบันการเงินและนี่นะครับคือความจริงที่คนรากหญ้าอย่างเราต้องตื่นรู้เงินก้อนนี้ที่เป็นหยาดเหงื่อและเวลาของเรามันไม่ได้ลอยอยู่อย่างไร้ค่านะครับเศษเงินนับหมื่นนับแสนก้อนจากคนนับหมื่นนับแสนคนที่กำลังรอเหมือนกับเรากำลังถูกรวมกันในบ่อพักเงินนี้กลายเป็นกองทุนสภาพคล่องขนาดมหึมาหลายพันหรืออาจจะหลายหมื่นล้านที่ธนาคารนั้นสามารถนำไปลงทุนข้ามคืนเพื่อทำกำไร โดยที่เราอ่ะผู้เป็นเจ้าของเงินไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ดอกเบี้ย ไม่ได้ค่าชดเชย และไม่ได้แม้แต่ความจริง ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการเอาเปรียบเชิงโครงสร้างที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกคน เราถูกเอาเวลา ถูกเอาหยาดเหงื่อ และอำนาจของเราผ่านระบบการเงินที่เราถูกบังคับให้ต้องพึ่งพา โดยที่เราครับไม่เคยรู้ตัวเลย และนี่นะครับคือเสียงจากวัชพืช และเราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมระบบอ่ะมันถึงได้เห็นแก่ตัวขนาดนี้ แล้วทำไมเราอ่ะถึงสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ล่ะครับท่านผู้ชม Float หรือเงินลอยนะครับ มันคือคำตอบว่าเงินของเราไปอยู่ที่ไหน และเมื่อคุณรับเงินโอนจากต่างประเทศ ระบบที่เรียกกันว่า SWIFT SWIFT มันไม่ได้ยิงตรงจากผู้ส่งมาถึงมือเราเหมือนกับพร้อมเพย์แต่มันคือการส่งข้อความผ่านธนาคารตัวกลางหลายทอด และในทุกๆทอดที่มันแวะพัก หรือเมื่อมันเดินทางมาถึงธนาคารปลายทางในประเทศต้นทาง เงินของเรานั้นจะถูกพักไว้ก่อนครับ มันจะไปนอนรออยู่ในบัญชีพิเศษที่เรียกกันว่าบัญชีพักรอ บัญชีนี้เนี่ยไม่ใช่บัญชีออมทรัพย์นะครับ และแน่นอนครับ มันก็จะไม่จ่ายดอกเบี้ยให้เราแน่นอน ทีนี้ลองจินตนาการตามนะครับ ในบัญชีพักรอนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เงิน 2-3 แสนของใครบางคนที่รอ Google โอนมาให้ แต่มันก็มีเงินเดือนของฟรีแลนซ์อีกนับหมื่นคน มีเงินค่าสินค้าของคนค้าขายออนไลน์ อีกนับแสนราย มีเงินที่ลูกส่งกลับบ้านจากต่างประเทศอีกนับล้าน มีเงินทุกก้อนที่กำลังรอการอนุมัติ รอวันทำการ หรือรอรอบเคลียริ่งเศษเงินของเราแต่ละคนที่มันดูเหมือนกับจะไม่มีค่า เมื่อมารวมกันในบ่อพักเงินขนาดมหึมานี้ครับ มันคือยอดเงินรวมหลายพันล้าน หรืออาจจะหลายหมื่นล้านในทุกๆวัน และนี่นะครับคือความเป็นจริงที่น่าตกใจข้อแรกครับท่านผู้ชมคิดว่าธนาคารจะปล่อยให้เงินหลายพันล้านนี้เนี่ยมันนอนนิ่งๆ โดยไม่ทำอะไรหรอครับ ไม่เลยครับเหล่าธนาคารครับเขาจะนำเงินก้อนนี้ เงินลอยที่มันควรจะเป็นของพวกเราไปปล่อยกู้ในตลาดที่เรียกว่าตลาดเงินข้ามคืน ที่เรียกกันว่า Overnight Market หรือตลาดระหว่างธนาคาร Interbank Market พูดง่ายๆนะครับก็คือ ธนาคารนั้นเอาเงินในบ่อพักนี้ ไปให้ธนาคารอื่น หรือสถาบันการเงินอื่นที่ต้องการเงินสดด่วนยืม แค่หนึ่งคืนครับ แล้วพอวันรุ่งขึ้น ธนาคารนั้นน่ะก็จะคืนเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ย ธนาคารได้กำไรจากเงินที่ไม่ใช่ของตัวเอง พวกเขาทำแบบนี้ซ้ำๆทุกๆ คืน ทุกๆ วันครับ แม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้น ธนาคารก็ยังสามารถทำกำไรได้ หรือแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ยังสามารถทำกำไรได้ครับ สมมตินะครับถ้ามีเงินจากลูกหลานโอนเข้ามาให้กับพ่อกับแม่ ที่อยู่ในประเทศต้นทางนะครับ แล้วมันก็ดันตรงกับวันศุกร์พอดี เงินที่เป็น Float นะครับ มันก็ยังคงค้างอยู่ในบัญชีพักรอของธนาคารคุณ ธนาคารของคุณนั้นจะสามารถนำสภาพคล่องที่ได้จากบ่อพักเงินที่มีเงินของคุณน่ะมันรวมอยู่ในนั้นนะครับ ไปปล่อยกู้ข้ามคืน ให้ธนาคารอื่นในบ่ายวันศุกร์นี้ ธนาคารที่ยืมไป ก็จะคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย 3 วันในเช้าวันจันทร์สรุปก็คือในทางเทคนิคนะครับธนาคารน่ะไม่ได้ทำการซื้อขายหรือยืมเงินกันในวันเสาร์อาทิตย์ครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วธนาคารนั้นสามารถใช้เงินลอยหรือ Float เนี่ยนะครับของเราที่มันค้างในบ่ายวันศุกร์ไปปล่อยกู้1ครั้งที่สร้างกำไรดอกเบี้ยให้กับเขารวดเดียวได้ถึง3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับดังนั้นถ้าเงินของคุณน่ะมันเข้าไม่ทันวันศุกร์แล้วก็ต้องค้างไปถึงวันจันทร์มันจึงทำกำไรให้ธนาคารมากกว่าการที่มันจะค้างจากวันจันทร์ไปอังคารเสียอีกครับท่านผู้ชมและในขณะที่เราเจ้าของเงินตัวจริงกำลังนั่งกังวลกระวายกำลังกด refresh แอปธนาคารกำลังกังวลว่าจะจ่ายค่าเช่าบ้านทันไหมกำลังหงุดหงิดว่าทำไมระบบมันถึงเชื่องช้าอุ้ยอ้ายในขณะนี้เวลาของเราที่เสียไปความกังวลของเราหยาดเหงื่อของเราที่ถูกแช่แข็งเอาไว้มันได้กลายเป็นเครื่องมือทำกำไรฟรีให้กับสถาบันการเงินไปเรียบร้อยแล้วครับและนี่แหละมันอาจจะเหมือนกับการเอาเปรียบเชิงโครงสร้างหน่อยๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเอาเวลาและค่าเสียโอกาสของพวกเราไปทำกำไรโดยที่เราในฐานะเจ้าของเงินไม่ได้อะไรตอบแทนเลยแม้แต่บาทเดียวไม่แม้แต่ดอกเบี้ยไม่แม้แต่คำขอบคุณมีแต่คำว่ากรุณารอและนั่นนะครับมันคือความจริงข้อที่1ครับและถ้าคุณคิดว่า Float มันแย่แล้วความจริงข้อที่2ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันคืออำนาจที่แท้จริงมันคือสิ่งที่แยกพวกเขากลุ่มทุนธนาคารออกจากพวกเราประชาชนคนธรรมดาเราทุกคนนั้นต่างก็มีความเชื่อกันมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมครับว่าธนาคารน่ะคือตัวกลางคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่เราเอาเงินออมไปฝากแล้วธนาคารก็จะเอาเงินออมของเราก้อนนั้นไปปล่อยกู้ให้คนอื่นๆที่อยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถธนาคารก็แค่กินส่วนต่างของดอกเบี้ยนั่นคือภาพที่เขาอยากให้เราเชื่อแต่นั่นน่ะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะครับความจริงที่น่าตกใจเลยก็คือเมื่อคุณครับเดินเข้าไปในธนาคารแล้วขอกู้ซื้อบ้านสัก5ล้านเหรียญแล้วก็ธนาคารนั้นอนุมัติธนาคารไม่ได้ไปเปิดตู้เซฟแล้วหาเงิน5ล้านเหรียญมาให้คุณนะครับธนาคารไม่ได้ไปดึงเงินฝากของนายกหรือนางขอมาให้คุณเลยสิ่งที่ธนาคารทำมันทรงพลังยิ่งกว่านั้นมากเลยครับธนาคารแค่คีย์ตัวเลขพิมพ์ตัวเลขครับลงไปในคอมพิวเตอร์ในทางบัญชีธนาคารนั้นสร้างหนี้สินขึ้นมาคือเงินฝาก5ล้านเหรียญของคุณครับในบัญชีและในขณะเดียวกันธนาคารก็ได้สร้างสินทรัพย์ขึ้นมานั่นก็คือสัญญาเงินกู้5ล้านเหรียญที่คุณนั้นต้องจ่ายคืนพวกเขาท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับธนาคารนั้นสร้างเงิน5ล้านเหรียญขึ้นมาจากอากาศยธาตุเงินใหม่5ล้านเหรียญครับมันก็เพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจจากการพิมพ์ตัวเลขและวินาทีต่อมานั้นธนาคารก็จะเริ่มคิดดอกเบี้ยจากคุณดอกเบี้ยจากอากาศยธาตุที่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเองนี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดนี่คือระบบการธนาคารที่เรียกกันว่า Fractional Reserve Banking หรือระบบธนาคารสำรองบางส่วนและ Credit Creation การสร้างสินเชื่อธนาคารแห่งประเทศอังกฤษ Bank of England ครับเคยออกมายอมรับเรื่องนี้อย่างเป็นทางการครับว่าธนาคารพาณิชย์สร้างเงินส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจไม่ใช่รัฐบาลทีนี้ท่านผู้ชมเห็นความต่างชั้นทางอำนาจหรือยังครับเห็นความเหลื่อมล้ำที่มันบิดเบี้ยวนี้ไหม พวกเขา มีอำนาจในการสร้างเงินใหม่จากอากาศยธาตุปล่อยกู้และเก็บดอกเบี้ยมหาศาลจากเรา แต่พอเป็นเงินจริงของเรา ประชาชนเงินที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานเงินที่มาจากการทำงานจริงๆอ่ะเงินที่โอนมาจากต่างประเทศอ่ะกว่าผมจะแบกกระสอบปุ๋ยมาได้นะครับ กว่าผมจะปีนขึ้นไปบนนั่งร้านแล้วก็ฉาบปูน กว่าจะทาสีแต่ละกระป๋องเสร็จ แล้วกว่าจะได้เงินค่าแรงพวกนี้แล้วส่งกลับบ้าน เงินเหล่านั้นมันกลับถูกนำไปแช่ไว้ก่อน พวกเขาพักมันไว้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน เพื่อเอามันไปหากำไรจาก Float อีกทอดหนึ่ง พวกเขาทำกำไรจากเงินที่สร้างจากอากาศ และพวกเขาก็ทำกำไรจากเงินที่ถูกแช่แข็งของเรา นี่คืออำนาจที่แท้จริงที่พวกเขาถือเอาไว้ในมือครับ อำนาจในการสร้างความมั่งคั่ง และอำนาจในการดึงความมั่งคั่งจากเวลาของพวกเราไป และนี่คือเหตุผลที่เราเป็นได้แค่วัชพืชในสายตาของระบบนี้ แต่เมื่อเรารู้ทันครับ เราก็ต้องตั้งคำถามกลับไป และแน่นอนครับ พอเราพูดถึงเรื่อง Float หรือว่าการสร้างเงินก็ย่อมต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ย่อมต้องมีนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าผู้บริหารธนาคารออกมาโต้แย้งออกมาเถียงว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือการมองโลกเพียงด้านเดียวนะแอดมิน แกจะไปเข้าใจอะไร เกี่ยวกับระบบเศรษฐศาสตร์เล่าแอดน่ะยังไม่เข้าใจถึงระบบมันนะ และบางทีแอดน่ะอาจจะกำลังทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไปได้ ดีเลยครับงั้นเรามาโต้แย้งกันด้วยเหตุผลกันทีละประเด็นเลยดีกว่า คุณน่ะกำลังโวยวายเรื่องอะไร ที่เงินของคุณช้าน่ะก็เป็นเพราะว่ามันติดวันหยุดนักขัตฤกษ์ไง พนักงานของเราอ่ะที่เป็นมนุษย์เหมือนกับคุณอ่ะพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้หยุดพักผ่อนตามกฎหมายแรงงานได้หรือไง และอีกอย่างคุณรู้ไหมว่าทำไมมันต้องค้างก็เพราะเราอ่ะตรวจสอบครับ เราอ่ะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย AML Anti Money Laundering รู้จักหรือเปล่า กฎหมายนี้น่ะมีเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองเลยนะ เพื่อป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ป้องกันผู้ก่อการร้าย คุณอยากให้เราอ่ะปล่อยเงินจากใครก็ไม่รู้เข้าบัญชีคุณทันทีเลยเหรอ ส่วนกำไรเศษเสี้ยวจาก Float น่ะที่คุณพูดถึงอ่ะเราก็แค่เอามันมาอุดหนุน มาพัฒนาระบบให้คุณได้ใช้ฟรีๆ มาตั้งตู้ ATM ให้คุณได้กด มาจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยหลายร้อยคน สิ่งที่คุณเรียกว่าการปล้นน่ะมันเรียกว่าค่าธรรมเนียมในการดูแลระบบไฟ และแน่นอนครับผมก็เข้าใจในเรื่องของกฎหมาย AML ผมเข้าใจเรื่องวันหยุด ผมไม่ได้ขอให้คุณน่ะเลิกตรวจสอบ ผมไม่ได้ขอให้พนักงานของคุณน่ะเลิกหยุดพักสักหน่อย แต่ว่าผมอ่ะในฐานะคนรากหญ้านะครับที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยขอกลับด้วยเหตุผลง่ายๆ ข้อเดียวเลยได้ไหมครับว่านี่มันปีไหน มันปี 2025 หรือเปล่า ปี 2568 ไหมครับทำไมยอดโอนที่มันแบบซ้ำๆซากๆที่มันมาจากแหล่งที่สะอาด อย่าง Google AdSense น่ะที่มันโอนเข้าบัญชีเดิมๆทุกๆเดือนน่ะยังต้องรอมนุษย์มานั่งกดอนุมัติด้วยมือ ในวันทำการอีกด้วยเหรอ ยังทำแบบนี้กันจริงๆเหรอครับกำไรมหาศาลที่คุณได้จาก Float น่ะการสร้างเงินนะครับทำไมคุณไม่เอามันไปลงทุนในเทคโนโลยี AI ลงทุนในระบบ whitelist ที่มันฉลาดพอ ที่จะแยกแยะได้ว่าเงินนี่น่ะมันมาจากธุรกรรมสีขาวสะอาดนะ แล้วก็ให้มันอนุมัติไปเลย 24 ชั่วโมง แล้วเอาคนของคุณเอาเวลาของพนักงานน่ะไปจับจ้องธุรกรรมที่มันน่าสงสัยจริง ๆ ได้หรือเปล่าครับ คือแบบว่าหยุดใช้ AML แล้วก็วันหยุดเนี่ยเป็นเหตุผลที่ขาดประสิทธิภาพของความไร้ประสิทธิภาพสิครับ คุณกำลังพูดถึงเรื่องการสร้าง Credit Creation ราวกับว่ามันเป็นเรื่องเลวร้าย คุณรู้ไหม ระบบนี่แหละ คือเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจ มันคือนวัตกรรมที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างคุณน่ะมีปัญญาซื้อบ้าน มีปัญญาสร้างตัว มีปัญญาเปิดธุรกิจ ถ้าธนาคารทำได้แค่เอาเงินฝากมาปล่อยกู้ เศรษฐกิจมันก็ไม่โตสักทีสิครับ ส่วนเรื่องคนจนที่กู้ไม่ได้น่ะเราไม่ได้รังเกียจเขาเลยสักนิด แต่เราอะมีหน้าที่ปกป้องเงินฝากของลูกค้าคนอื่นๆ ถ้าเราปล่อยกู้มั่วซั่วไอ้คนไม่มีสลิปเงินเดือน คนที่มีความเสี่ยงสูง แล้วเขาก็หนีไปอ่ะ นั่นน่ะคือเราทำเงินฝากของคุณหายนะ เราแค่บริหารความเสี่ยงยังมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ผูกขาดหรือกีดกันสักหน่อย มันเป็นเครื่องยนต์ที่เลือกปฏิบัตินะสิครับ เป็นโอกาสที่เสแสร้งเนี่ยสิครับ ความจริงที่คนรากหญ้าเห็นน่ะมันเป็นแบบนี้ครับ พวกคุณน่ะใช้เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำติดดินของคนจนนับล้านพ่อค้าแม่ค้า ชาวนามนุษย์เงินเดือน เอาไปเป็นฐานเงินสำรอง แล้วพวกคุณนั้นก็ใช้ฐานนั้นน่ะไปสร้างฐานเงินใหม่ Credit Creation อะไรที่พวกคุณพูดกันนั่นแหละก้อนมหึมาเลย เพื่อปล่อยกู้ให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์โครงการใหญ่ๆ ปล่อยกู้ให้กับกลุ่มทุน ที่ให้กู้แต่ละทีเนี่ยก็หลายร้อยล้าน มีแต่วาฬทั้งนั้นเลย แต่พอคนจนเจ้าของเงินฝากตัวจริง คนที่หาเช้ากินค่ำเดินเข้าไปหาคุณเพื่อไปขอกู้เงินแค่ไม่กี่หมื่น เพื่อมาตั้งตัว เพื่อมาลงทุนต่อชีวิตสักหน่อยน่ะพวกคุณก็ปฏิเสธพวกเขาด้วยเหตุผลง่ายๆว่า คุณไม่มีสลิปเงินเดือน แล้วก็ผลักไสพวกเขาให้เดินคอตกออกไปตายเอาดาบหน้า กับหนี้นอกระบบกับดอกเบี้ย20%ต่อเดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำในทุกวันนี้ ถ้าคุณกล้าสร้างเงินจากอากาศทำไมคุณไม่กล้าล่ะครับ สร้างระบบประเมินสินเชื่อที่มันยุติธรรมขึ้นมา credit scoring นะครับ ระบบประเมินสินเชื่อน่ะเลิกยึดติดกับกระดาษแผ่นเดียว ที่เรียกว่าสลิปเงินเดือน แล้วลองหันมาดูข้อมูลจริงที่คนรากหญ้าเขามีกันครับ ลองดูที่วินัยการจ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟ ดูยอดขายในแอป Delivery ดูประวัติการค้าขายของพวกเขา เลิกเสแสร้งว่าระบบมันเป็นแบบนี้ เพื่อทุกคนสักทีครับอ๋อสุดท้ายเวลาที่พวกคุณไม่พอใจเราพวกคุณก็มองไปหาทางเลือกอื่นอยู่ดีแหละ ไปหาฟินเทคไปหาคริปโตเคอเรนซีสิ แต่เราขอเตือนคุณด้วยความหวังดีเลยนะ นั่นว่าอันตราย คุณกำลังหนีจากระบบที่มั่นคงที่สุดไปสู่โลกที่ไร้การควบคุมคริปโตนะโอนผิดทีเดียว คือหายสาบสูญโดนแฮ็กทีเดียวก็คือหมดตัว อยู่กับเรานี่แหละช้าๆตายชัวร์ช้าเพราะเราปลอดภัย นี่น่ะคือสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ แน่นอนครับใครๆก็ต้องการแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม ถูกต้องครับ มันอันตรายสำหรับคนทั่วไปมากเลยคริปโตเนี่ยฟินเทคหลายเจ้าเองก็โอ้โหปัญหาเยอะครับ แต่คุณครับ คุณกำลังมองข้ามประเด็นที่สำคัญที่สุดไปครับ คือคุณไม่เคยถามตัวเองเลยเหรอว่าทำไม ทำไมอ่ะทำไมคนถึงอยากหนีทำไมคนถึงยอมเสี่ยงที่จะทิ้งความปลอดภัยที่คุณน่ะตั้งใจแบบมอบให้พวกเขาอ่ะผมจะตอบให้นะครับก็เพราะว่าไอ้ความปลอดภัยของคุณน่ะมันมาพร้อมกับความล่าช้าความไร้เหตุผลแล้วมันก็มาพร้อมกับค่าธรรมเนียมที่จุกจิกจิกจุกกระจิกมากมายและมันก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยเงินฝากที่เหยียดหยามเช่น 0.25% คนไม่ได้อยากหนีครับพวกเขาแค่ทนไม่ไหวทางแก้ที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่การขู่ให้คนอื่นกลัวทางเลือกอื่นทางแก้ที่แท้จริงอ่ะพวกคุณนั่นแหละพวกคุณน่ะที่ต้องพัฒนาตัวเองให้มันดีเท่ากับพวกคู่แข่งเขาถ้าฟินเทคเจ้าอื่นน่ะเขาโอนเงินไปอเมริกาได้ภายใน2ชั่วโมงทำไมคุณยังต้องใช้เวลา3วันถ้าแอปอื่นๆน่ะเขาไม่มีค่าธรรมเนียมทำไมคุณยังมีล่ะครับหยุดอ้างเลยครับหยุดอ้างเลยนะว่าเราใหญ่เลยช้าแล้วเริ่มแข่งขันกันจริงๆจังๆสักทีครับคนรากหญ้าน่ะเขาไม่ได้อยากเสี่ยงหรอกนะครับเขาแค่ต้องการประสิทธิภาพและความยุติธรรมท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่ผมพูดมาน่ะผมไม่ได้กำลังบอกให้ท่านผู้ชมนั้นเกลียดธนาคารผมกำลังชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นครับมันคือแผลที่เกิดขึ้นจากระบบที่มันบิดเบี้ยวเมื่อเรารู้เราเห็นแผลแบบนี้แล้วเราก็ต้องมาคุยกันแล้วล่ะครับว่าเราอ่ะจะสามารถรักษามันยังไงซึ่งนั่นน่ะมันคือบทสรุปของเราครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเลยนะครับตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยผมไม่ได้ต้องการจะล้มล้างระบบธนาคารผมไม่ได้กำลังจะบอกให้ท่านผู้ชมน่ะไปเผาธนาคารผมไม่ได้กำลังจะบอกให้ท่านผู้ชมครับแห่ไปถอนเงินนั่นคือการกระทำที่แบบว่าไร้สาระครับมันไร้เหตุผลและก็มีแต่จะทำลายล้างเศรษฐกิจที่พวกเราทุกคนน่ะต้องพึ่งพาไม่เลยครับสิ่งที่ผมต้องการสิ่งที่เสียงจากวัชพืชนี้กำลังเรียกร้องอ่ะมันคือการปฏิรูป reform มันคือการปรับปรุงระบบที่มันล้าสมัยแล้วก็บิดเบี้ยวให้มันยุติธรรมขึ้นทำท่าให้มันยุติธรรมขึ้นได้ไหมครับเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่เงินที่มันเข้าช้าออกช้าแต่มันคือศักดิ์ศรีของเราที่ถูกมองข้ามมันคือหยาดเหงื่อของเราที่ถูกเอาเปรียบดังนั้นทางออกที่ผมอยากจะเสนอที่มาจากเหตุผลและความจริงของคนรากหญ้ามันมีอยู่3ข้อครับข้อที่1เลยคือปฏิรูปประสิทธิภาพและความโปร่งใสของเงินลอย Float นะครับถ้าธนาคารน่ะยังยืนยันว่าความล่าช้าเกิดจากกฎหมาย AML แล้วก็วันหยุดงั้นก็ขอเรียกร้องให้ธนาคารลงทุนครับลงทุนในเทคโนโลยี AI ระบบแบบพวกระบบ whitelist ที่มันสามารถอนุมัติยอดโอนสะดวกหรือว่ายอดที่มันแบบว่าซ้ำซากอยู่แล้วได้ใน24ชั่วโมงอ่ะมีไหมแบบนั้นน่ะโดยที่แบบว่าไม่ต้องรอคนหรือว่าวันทำการมานั่งปฏิบัติการแล้วอะไรที่มันแบบว่าน่าสงสัยอ่ะเราก็ค่อยมาโฟกัสกันอีกทีและถ้าเกิดว่ายังยืนยันที่จะแช่เงินของประชาชนเอาไว้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับต้องโปร่งใสครับต้องจ่ายค่าชดเชยถ้าเกิดว่าคุณเอากำไรจาก Float ของเราคุณก็ต้องแบ่งดอกเบี้ยนั้นกลับมาให้เรา ผู้เป็นเจ้าของเงิน ไม่ใช่เอาเงินไปกินคนเดียว และนี่นะครับคือความยุติธรรมพื้นฐานครับ แค่พื้นฐานนะครับ นี่แค่พื้นฐาน ข้อที่ 2 เลยนะครับก็คือ ปฏิรูปการเข้าถึงสินเชื่อ ให้มันเท่าเทียม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังยืนยันว่าการสร้างเงิน หรือว่าไอ้ Credit Creation อะไรเนี่ยมันคือเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจ งั้นก็จงเป็นเครื่องยนต์ที่มันไม่เลือกปฏิบัติครับหยุดยึดติดกับกระดาษแผ่นเดียวที่เรียกว่าสลิปเงินเดือน คนรากหญ้าพ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์ไรเดอร์เขาคือคนทำงานที่มีวินัย จงสร้างระบบประเมินสินเชื่อ credit scoring อะไรนะครับ สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ไหมอะที่แบบว่ามันสามารถมองเห็นความจริงดูข้อมูลที่เขามี ดูวินัยการจับจ่ายใช้สอยค่าน้ำค่าไฟ ดูยอดขายที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คือเป็นไปได้ไหมครับที่เราอ่ะจะสามารถสร้างโอกาสให้คนจนได้เข้าถึงทุนที่พวกคุณน่ะสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ผลักไสไล่ส่งให้พวกเขาไปเป็นเหยื่อของหนี้นอกระบบ และข้อที่ 3 ก็คือปฏิรูปครับปฏิรูปการแข่งขันให้มันเป็นธรรมดูสิครับหยุดผูกขาดความมั่นคงไว้กับความอุ้ยอ้ายของตัวเอง ทางแก้ที่คนรากหญ้าเขาต้องการนะครับ มันไม่ใช่การขู่ให้เรากลัวนะครับ ทางเลือกใหม่อย่างคริปโตหรือว่าฟินเทคเนี่ยทางแก้ก็คือพวกคุณนั่นแหละครับ มองไปที่ตัวเองเลยครับส่องกระจกเข้าไปเลยพวกผู้บริหารทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าต้องแข่งขัน ถ้าคู่แข่งขันของคุณเร็วกว่า คุณก็ต้องเร็วขึ้น ถ้าคู่แข่งขันของคุณค่าธรรมเนียมถูกกว่า คุณก็ต้องถูกลง ถ้าคู่แข่งขันของคุณน่ะให้ดอกเบี้ยดีกว่า คุณก็ต้องทำให้มันดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะคือแบบทำไมคุณไม่ใช้ความใหญ่และความน่าเชื่อถือของคุณมาแข่งขันเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภค ไม่ใช่แบบใช้มันเป็นเกราะกำบังเพื่อที่จะหยุดพัฒนาน่ะท่านผู้ชมครับ การที่วันนี้ท่านผู้ชมได้ฟังผมในคลิปนี้เนี่ยได้รู้ความจริงเรื่องเหล่านี้เนี่ยได้เข้าใจว่า Float คืออะไร ได้ตระหนักว่าการสร้างเงิน Credit Creation มันทำงานกันยังไงเนี่ยมันคือก้าวแรกแล้วก็ก้าวที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครับ ความไม่รู้มันคือโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้ การตื่นรู้คือพลัง คือพลังที่จะตั้งคำถาม คือพลังที่จะต่อรอง และคือพลังที่จะเรียกร้องในสิ่งที่เราสมควรได้รับ เงินของเรามันไม่ใช่ตัวเลข มันคือเวลาที่เราแลกมา มันคือหยาดเหงื่อที่เราไปทุ่มเท และมันคือศักดิ์ศรีของการเป็นมนุษย์ ท่านผู้ชมครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแค่วัชพืชที่รอให้ระบบมาเหยียบย่ำ จงเป็นวัชพืชที่รู้ทัน และพร้อมที่จะเติบโต เพื่อทวงคืนความยุติธรรมทางเศรษฐกิจของพวกคุณกลับมาครับ และสุดท้ายนี้ผมมีคำถามที่อาจจะอยากให้มันดังไปถึงห้องประชุมที่ติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำบนหอคอยงาช้างนะครับเพื่อเอาคลิปนี้ไปเปิดบนสไลด์ดูอยู่ หรืออาจจะดังไปไม่ถึงเก้าอี้ผู้บริหารที่นุ่มสบายก็เป็นไปได้นะ แต่ผมก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ครับ ให้กับท่านผู้ชมกลุ่มนั้น ท่านผู้ชมที่อาจจะมองตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงแค่ผลกำไร เป็นประสิทธิภาพ หรือเป็นแค่เกมทางการเงิน ผมอยากจะชวนท่านลองจินตนาการสักนิดนะครับ จินตนาการถึงความรู้สึกของคนที่กำลังนั่งจ้องหน้าจอ refresh แอปธนาคาร ไม่ใช่เพื่อรอโบนัสไปเที่ยวต่างประเทศ แต่พวกเขากำลังรอเงินเพื่อไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกในวันพรุ่งนี้ รอเงินเพื่อไปซื้อยาให้แม่ที่กำลังป่วยอยู่บ้าน รอเงินเพื่อที่จะซื้อข้าวกินในมื้อต่อไปหนึ่งวันที่ท่านแช่เงินของเขาเอาไว้หนึ่งวันที่ท่านเรียกว่า รอบเคลียริ่งหรือวันหยุดสำหรับท่านมันอาจจะเป็นกำไรข้ามคืนไม่กี่สตางค์แต่สำหรับคนรากหญ้าหนึ่งวันนั้นน่ะมันคือความกระวนกระวายมันคือศักดิ์ศรีที่ต้องก้มหัวไปแบกหน้าขอยืมเงินคนอื่นมันคือโอกาสในชีวิตของครอบครัวเขาครับที่ถูกแช่แข็งไปพร้อมกับเงินก้อนนั้นคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้กับท่านผู้บริหารเลยก็คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับธนาคารไหนแต่ถ้าใครอยากรับก็รับเอานะครับประสิทธิภาพที่ท่านภาคภูมิใจผลกำไรมหาศาลที่ท่านได้รับความมั่นคงของระบบที่ท่านใช้อ้างอิงมันคุ้มค่าแล้วจริงๆหรอครับกับการต้องเมินเฉยกับการต้องไร้ความรู้สึกต่อเวลาต่อหยาดเหงื่อและต่อชีวิตของบรรดาเหล่ามนุษย์รากหญ้าที่มันไร้ความหมายเนี่ยความมั่งคั่งที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีแต่มันคือการที่เราครับมั่งคั่งโดยที่ไม่ต้องไปเหยียบย่ำใครและมันคือการที่เราอ่ะหลับตาลงในตอนกลางคืนได้อย่างสนิทใจโดยที่เราอ่ะไม่รู้สึกเลยครับว่าเราอ่ะกำลังเอาเปรียบความเดือดร้อนของคนอื่นอยู่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อในมนุษยธรรมครับผมเชื่อว่าลึกๆแล้วเราอ่ะอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องวันนี้เนี่ยเมื่อวัชพืชอย่างพวกเรารู้ทันแล้วเราจึงมีพลังที่จะเรียกร้องและท่านก็มีพลังที่จะเลือกที่จะเป็นระบบที่ใหญ่แต่ไร้หัวใจหรือเลือกที่จะเป็นระบบที่ยิ่งใหญ่เพราะไม่เคยลืมว่ารากฐานที่แท้จริงของท่านเนี่ยก็คือหยาดเหงื่อและความไว้วางใจของมนุษย์ตัวเล็กๆเหล่านั้นนะครับและบางทีท่านอาจจะเป็นมนุษย์เหมือนกันก็เป็นไปได้นะขอฝากไว้ให้คิดด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยคิดสิ่งไหนที่มันเป็นกุศลคิดสิ่งไหนที่มันดีไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เอาเปรียบหยาดเหงื่อแรงงานใครแล้วล่ะก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ